ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์นะคะ เรื่องของคุณอ้อยนะคะมหาเศรษฐีที่ถูกหวยเป็นพันพัน ล้านนะคะซึ่งอาศัยอยู่ที่ประเทศนอกนะคะแถบยุโรปานั่นก็คือ ประเทศฝรั่งเศสนะคะคุณอ้อยนี่เป็นมหาเศรษฐีนะคะเป็นคนไทยนะคะที่ ถูกหวยของ อี ยู นะคะ รวยเป็นพันๆล้านเนี่ยโอ้ มันนับว่าเป็นบุคคลที่โชคดีจริงๆนะที่ที่สามารถที่ถูกหวยนะ คนเราถ้าไม่มีโชคนะไม่มีมหาโชคจริงเนี่ย ไม่ไม่สามารถที่จะถูกหวยระดับเป็นพันๆล้านเนาะ แต่ว่า ในการที่ การที่คุณคุณอ้อยถูกหวยใช่ไหมถูกหวยรวยทรัพย์ ตอนนี้มันก็มี เรื่องร้อนๆเข้ามานะคะเพราะว่าคุณอ้อยนี่ตามที่คุณนกติดตาม เนาะ ซึ่งเป็นกระแสโด่งดังคุณอ้อยเป็นบุคคลที่ชอบทำบุญเนาะ แล้วก็พอถูกหวยรวยทรัพย์ใช่ไหมคะคนที่มีเงินมากๆก็อยากจะมาทำธุรกิจที่เมืองไทยและคุณอ้อยนี่เป็น มหาเศรษฐีแต่ไม่มีความรู้ทางด้านธุรกิจ เป็นคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายใช่ไหมคะก็เลยต้องหาพอมาจะทำทำธุรกิจใช่ไหมคะเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทย ก็เลยหาทนายนะคะเพื่อที่จะมา ช่วยดูแลนะคะมาดูเอกสารมาให้คำแนะนำ เพราะว่า ทนายนี่เขาก็จะ รู้เกี่ยวกับตัวระบบกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็คุณอ้อยก็เลยต้องเสาะแสวงหาทนายความ และคุณอ้อยก็เลยเข้าไปในอยู่ในโลกของโซเชียลนะคะใน YouTube ในช่องข่าวต่างๆก็เลยไปรู้จักทนายชื่อดังท่านหนึ่งนะคะคุณอ้อยก็เลยให้ความนับ นับนับถือให้การแบบ นับถือเชื่อถือนะคะว่าคงเป็นทนายที่เก่งนะคะ ก็คงจะมาดูแนะนำมาดูแลกิจการแนะนำให้ตัวเองใช่ไหมคะอืมเนาะ แล้วก็มีการตกลงกันนะคะเซ็นสัญญาณสัญญาให้ทนาย คนนี้นะคะท่านนี้นะคะเข้ามา ดูแลแล้วก็เซ็นสัญญาว่าจ้าง เดือนหนึ่งก็หลายแสนเลยนะคะอืมเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ มา ลงทุนในประเทศไทยนะคะ ทำสัญญาลงทุนในประเทศไทยก็ ลงทุนก็มาทำหวยออนไลน์ลงทุนไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะคะเจ็ดสิบเอ็ดล้านนี่ตอนหลังก็เป็นคดีความเนาะเป็นคดีความแล้วก็ทนายความท่านนี้ก็ ออก ออกรายการ ดังๆนะคะหลายรายการออกหน้าสื่อก็ ก็จะออกมาบอกว่าให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความเสน่หามาตลอดนะ เนาะเออแต่จริงๆแล้ว ไอ้เงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ย คุณอ้อย ให้มานะคะ เป็นการ มาทำลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับหวยออนไลน์นะคะ นอกจากคุณอ้อยเนี่ยโดนไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วนะคุณอ้อยก็ยังโดนไปอีกสามสิบเก้าล้านสามสิบเก้าล้านนี่คุณอ้อยโดนอย่างไรนะคะขอเช็คหน่อยนะคะ สามสิบเก้าล้านนี่ เสียเพราะว่า อืม คุณอ้อยนี่ เป็นบุคคลที่ตั้งใจจะมาทำธุรกิจใช่ไหมคะแล้วก็คุณอ้อยนี่เป็น ชอบดาราอยู่ท่านหนึ่งคุณนกก็จำจำชื่อไม่ได้อืมแล้วก็มีการติดต่อ อืม ดาราท่านนี้นะคะให้ให้มาโชว์ตัวออกออกงานแสดงตัวใช่ไหมคะก็เลยตกลงค่าจงค่าจ้างกันแล้วก็คนที่เขาอืม คือไอ้ไอ้ไอ้คดีสามสิบเก้าล้านเนี่ยมันทำเป็นกลุ่มนะคะทำเป็นกลุ่มเขาก็มีตัวละครเข้ามาก็ว่าฉันรู้จักทนายไอ้ฉันรู้จักดารานี้นะเดี๋ยวฉันจะติดต่อจะต้องมีการโอนเงินอ่ะก็เลยมีการโอนเงินนะคะแล้วก็ ต่อมาก็บอกว่า ไอ้ที่โอนไปเนี่ยมันเป็นแก๊งสแกมเมอร์ แฮกนะคะสแกมเมอร์นะคะก็เลยเกิดการสูญเสียเงินแล้วก็ ตัวละครก็มา ทะเลาะกันต่อหน้าคุณอ้อยร้องห่มร้องไห้ทะเลาะกันทะเลาะกันโทษกันไปโทษกันมาคุณอ้อยก็ตัดความรำคาญเพราะคุณคุณอ้อยก็อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคะบอกอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจ่ายเองสามสิบเก้าล้าน คุณอ้อยนี่โดนสามสิบเก้าล้านนี่คุณอ้อยยังไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าโดนหลอกนะคะ เนาะ แล้วก็คุณอ้อยมารู้ตอนหลังตอนที่ว่าสำนักข่าวนะคะช่องต่างๆแล้วก็รายการดังๆนะคะก็ก็ ช่วยกันตีข่าวนะมี หาหลักฐานหาข้อมูลนะคะจนคุณอ้อย ถึงรู้ว่าตัวเองไม่ไม่ได้โดนแค่เจ็ดสิบเอ็ดล้านโดนสามสิบเก้าล้านด้วยสามสิบเก้านี่โดนโดนหลอกนะคะเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะก็โดนนะคะโดน โดนโดยบอกว่าไอ เอามาลงทุนแล้วก็เงินก็ศูนย์นะคะนอกจากเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดล้านสามสิบเก้าล้านก็ยังโดนอีกนะโดนสิบสามล้านอีกนะสิบสามล้านนี่คือเงิน ไปซื้อเบนซ์นะคะไปซื้อเบนซ์นี่ก็ทนายชื่อดังก็ ให้เจ้าของรถนะคะที่ทำการซื้อขายรถ ออก ใบเสร็จสองใบนะใบแรกนะสิบเอ็ดล้านสิบเอ็ดล้านสี่แสนใบที่สองสิบสองล้านเก้าแสนนะคะ ก็ สิบเอ็ดเออสิบสามเออสิบสองล้านเก้าแสนนี่ก็เอาใบเสร็จตัวนี้ไปโชว์คุณอ้อยว่าเออซื้อรถซื้อรถเบนซ์เป็นราคาเท่านี้แต่จริงๆแล้วรถเบนซ์มันราคาสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสี่ล้านใช่ไหมคะเออ สิบเอ็ดล้านสี่แสนน่ะก็คือมีส่วนต่างนะอันนี้ตำรวจเขาก็ไปเจอนะคะเขาสืบเสาะตำรวจเขาก็เก่งเนาะสืบเสาะจนเจ้าของรถก็ยอมรับว่าทนายท่านนี้ให้เขียนบิลสองใบนะคะ สิบเอ็ดจุดสี่ กับ สิบสองจุดเก้า สิบสองจุดเก้า เนี่ยเอาไปโชว์คุณอ้อย เพื่อจะเอาดึงเงินสิบสามล้านมาแล้วก็นอกจากจะโดนเรื่องนี้แล้วนะคะไอ้คุณอ้อยยังโดนอีกเก้าล้านนะคะเก้าล้านนี้โดน เรื่องการเขียนแบบบอกว่าต้องเขียนแบบลง หลังจากที่ ทนายท่านนี้บอกว่าอ่ะเมื่อลงทุนทำธุรกิจหวยออนไลน์มันไม่ได้ผลใช่ไหมคะมันยุติไปแล้วก็เลยลง มาบอกให้คุณอ้อยเนี่ย มาลงทุนทำโรงแรมอ่าเขาคือทนายนี่เขาแบบเขารู้กฎหมายใช่ไหมคะเขาก็รู้วิธีหลอกแล้วเขารู้ว่าคุณอ้อยเนี่ย ตาม ไม่ใช่ว่าคุณอ้อยไม่ฉลาดนะคะคุณอ้อยฉลาดแต่ว่า ตามเกมเกมคนโกงไม่ทัน <laughs> อันนี้เราต้องยอมรับเนาะก็เลยต้องมาเสียอีกเก้าล้านเป็นค่าเขียน เขียนแบบโรงแรมนะคะแต่จริงๆแล้ว คนที่เขาเขียนแบบเขาได้ไปสามล้านกว่าที่เหลือเนี่ยมันตกเป็นของใครเนี่ยคุณอ้อยโดนนะโอ้โหโดนยิบโดนยับโดนโอ้โหโดนชนิดที่ว่า เจ็ดสิบเอ็ดล้านสามสิบเก้าล้านสิบสามล้านแล้วก็เก้าล้านโดนไปโอ้โห โอ้โห หนึ่งหนึ่งร้อยกว่าล้านนะคะที่โดนไปนะน่าเห็นใจเนาะอืมตอนนี้ก็ มีผู้ที่ช่วยกันเนาะ ช่วยกันอยู่หลายคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีดังๆช่องของคุณพุทธเนาะ ช่องของคุณพุทธนี่คือชื่อรายการอะไรนะคะ รายการ ลุยข่าวช่องแปดนะซึ่งคุณคุณพุทธนี่ก็เป็นตัวตั้งตัวตีคุณพุทธนี่เป็นนักอ่านข่าวที่เก่งมากๆเลยนะคะต้องยอมรับเลยนะคะเป็นคนที่อ่านข่าวเจาะข่าวนี่ กล้องกล้องวงจรปิดตรงไหนนี่ <laughs> เก็บมาได้หมดนะคะคุณ คุณพุทธนี่ก็ช่วยกันตีข่าวนะคะช่วยกัน เ เรื่องของคุณอ้อยนะคะแล้วก็มีรายการดังอีกนะคะรายการโหนกระแสนะคะก็ช่วยกันนะก็ช่วยกันประโคมข่าวช่วยกันนะคะช่วยคุณอ้อยนะตอนนี้แล้วก็ รายการดังแล้วก็ รายการอ่านข่าวช่องดังช่องแปดนะช่วยนะคะก็ยังมีอาจารย์ปานเทพนะคะอาจารย์จันเทพนี่โอ้โหพูด ท่านมีหลักฐานมาเลยนะคะอาจารย์อาจารย์ปานเทพนี่นะคะก็คือ อาจารย์ปานเทพคณบดีการแพทย์มหาลัยรังสิตนะคะ ก็โอ้โหเก่งท่านออกมาพูดในรายการโหนกระแสนะ ท่านมีหลักฐานเลยนะคะหลักฐานนี่ชนิดจะ พูดได้เป็นฉาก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 ชนิดที่ว่าเราเข้าไปฟังเราเข้าใจทันทีเนี่ยถ้าเราไปฟังบุคคลอื่นนี่เราจะไม่เข้าใจแต่พอมาฟังอาจารย์ปานเทพแล้วคุณนกมีโอกาสได้เข้าไปฟังนะคะในรายการโหนกระแสที่คุณกรรชัยเชิญอาจารย์ปานเทพมาคุณนกเข้าใจเข้าใจโพเอนโกง <laughs> ภาษาสวีเดนเข้าใจโพเอนโกงคือเข้าใจทันทีเลยณณณทันทีเลยนะคะคือ เขาอธิบายแล้วก็เขามีหลักฐานมาโอ้โหหลักฐานแน่นมากๆเลยนะคือชนิดว่าดิ้นไม่หลุดนะคะ นอกจากอาจารย์ปานเทพที่ออกออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วนะคะก็ยังมีคุณสนธิอีกนะคะคุณสนธินี่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็นผู้ใหญ่ที่มีบุคคลนับหน้าถือตาและเป็นบุคคลที่รู้จักในวงการสังคมนะสังคมชาวไทยเป็นบุคคลที่เก่งก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะคะ ท่านสนธินะคะ ท่านสนธินามสกุลลิ้มทองกุลนะคะ บุคคลสองท่านนี้ก็โอเคละอาจารย์ปาเทพก็ออกมาอาจารย์ปาเทพนี่ก็ได้พบกับคุณอ้อยคุณ คุณสนธินี่ก็พบกับคุณอ้อยคุณอ้อยก็เล่าเหตุการณ์ไปจากฉากเลยนะคะ เนาะก็ตอนนี้ก็ ส่วนทนายชื่อดังก็เขาก็มีทนายความของเขาเหมือนกัน ทนายความของเขาก็ชื่อทนายความสายหยุดนะคะอืมสายหยุดก็ ออกมาแก้ต่างนะคะอืมก็มันก็เป็นหน้าที่เนาะก็เป็นหน้าจำเลยเขาก็ต้องทำหน้าที่ที่ดีที่สุดเราก็ต้องเข้าใจ ทนายสายหยุดด้วยนะคะชื่อทนายสายหยุดนะถ้าคุณจำไม่ผิดทนาย ขอเช็คนิดนิดนะคะ ตามที่ติดติดข่าวก็รู้ว่าทนายสายหยุดนี่ก็เป็นทนายที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ ฝ่ายคุณอ้อยนี่ก็มี อาจารย์ปานเทพนะคะอาจารย์ปานเทพที่หอบหลักฐานมาแล้วก็คุณสนธินะคะก็ อยู่เคียงข้างนะนำเคียงข้างคุณอ้อยแล้วก็นำหลักฐานทุกอย่างมาเปิดเผยนะคะส่วน ทนายชื่อดังก็มีทนายสายหยุดที่เป็นทนายประจำตัวนะที่จะแก้ต่างให้ เนาะนี้ทนายชื่อดังนี่ก็จะโดนไปนะคะตอนที่คุณนกรู้นี่ก็โดนไป คดีฉ้อโกงนะคะแล้วก็คดีฟอกเงินนะต้องโดนแน่ๆนะตอนนี้ก็ถูกจับกุมแล้วนะถูกจับกุมทั้งผัวทั้งเมียนะคะตอนนี้ก็ เราก็มาดูกันเนาะว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงมันจะจบอย่างไรนะคะแต่ตามที่คุณนกติดตามข่าวนี่ก็ คดีฉ้อโกงกับคดีฟอกเงินนี่มันก็ โอกาสที่มันจะ ประกันตัวนี่น้อยมากเลยนะคะเพราะว่าหลักฐานของทางฝ่ายคุณอ้อยนะคะมันแน่นน่ะเอออย่างอาจารย์พันเทพเนี่ยท่านก็เก่งแล้วก็หลักฐานเขาก็ได้มาจากคุณอ้อยนี่แม่นเลยนะทีนี้ว่าดิ้นไม่หลุดเลยนะคะ ดิ้นไม่หลุดจริงๆใครฟังแล้วก็เข้าใจทันทีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประเทศไทยเราเนาะ สำนักงานของรัฐนี่ก็ทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานของปปงปปงตอนนี้ก็สำนักงานการปราบปรามการทุจริตและการฟอกเงินนะคะก็ทำงานอย่างหนักตอนนี้มีหลายคดีเลยทำไมไม่ใช่แต่คดีของคุณอ้อยนะเออเนาะแล้วก็มีสคบนะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะแล้วก็ มีอีกหลายๆหน่วยงานนะคะที่เข้ามาตะลุยช่วยกันนะคะตอนนี้ช่วงนี้ประเทศไทยนี่ก็ สำนักงานต่างๆนะคะ สำนักงานของรัฐนี่ก็ เร่งนะคะปราบปรามผู้ฉ้อโกงผู้ฟอกเงินนะคะมันมีหลายคดีนะไม่ใช่คดีของคุณอ้อยนะคะในคดีทองคดีเอ่อ คดีดังนะคะที่เหล่าบรรดาดาราพิธีกรตกเป็น ตกเป็น จำเลยว่างั้นเถอะเนาะที่ตอนนี้ก็ เข้าไปนอนคุกกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ คดีดังก็ ทนายคนนี้ก็ ไปอยู่ในคุกแล้วตอนนี้ก็ อันนี้คลิปนี้คุณนกก็จะพูดถึงคดีไอ้เรื่องของคุณอ้อยเนาะ แต่ก็ คุณอ้อยเขาก็มีคนที่ช่วยนะคะแล้วก็ คนที่ช่วยเหลือคุณอ้อยอาจารย์ปานเทพแล้วก็คุณสนธินี่ก็เป็น คนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เขาก็มีหลักฐานแน่นนะคะ เราก็มาดูกันว่าคดีนี้มันจะจบลงอย่างไรนะคะเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับคุณอ้อยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ถูกฉ้อโกงนะไม่ใช่แต่คดีของคุณอ้อยอย่างเดียวนะคะมีมีอีกหลายคดีนะที่เราติดตามกันที่เป็นข่าวเกลียวกราวนะคะแล้วก็ผู้ที่ตกนะเป็นผู้ที่ฉ้อโกงฟอกเงินนะคะตอนนี้ก็สำนักงานปปงก็ยึดทรัพย์มีการยึดทรัพย์กันนะคะยึดทรัพย์สินอย่างทนายชื่อดังก็ถูกยึดทรัพย์สินนะคะ อืมเนาะ แล้วก็มาติดตามกันต่อไปเนาะเพราะเรื่องการฉ้อโกงนี่ตอนนี้เมืองไทยเราดังมากเรื่องการฉ้อโกงเรื่องเรื่องการฟอกเงินนี่มันรู้สึกระดับคนดังๆระดับดารานักร้องนักแสดง ระดับผู้มีชื่อเสียงในวงสังคมทั้งนั้นเลยที่ทำเนาะ มัน ยอมรับว่ามัน ศีลธรรมเนาะคุณธรรมมันเสื่อมจริงๆนะ ยิ่งมีความรู้สูงมากเท่าไหร่มีประสบการณ์มากเท่าไหร่ยิ่งมีหน้ามีตาทางสังคมเมื่อไหร่ ยิ่งเป็นคนที่มีบุคคลเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ค่ะเข้ามานะคะเข้ามาฉ้อโกงเข้ามา เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ โลกณปัจจุบันเนาะคุณนกเห็นแล้วก็ฟังแล้วก็โอ้อ่อนใจเหมือนกันนะโอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็สรุปเลยนะว่าคุณนกพูดถึง เรื่องของคุณอ้อยนะคะมหาเศรษฐี พันล้านนะคะที่อาศัยอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะเป็นคนไทยนะคะที่ถูกหวยพันล้านนะคะแล้วก็จะมาลงทุนนะคะก็ถูกทนายนะคะ ก็ฉ้อโกงนะคะฉ้อโกงไปก็โดนหลอก หลอกไป ชนิดว่าหลอกยิบหลอกย่อยหลอกเจ็ดสิบเอ็ดล้านสามสิบเก้าล้านสิบสามล้านเก้าล้านคือหลอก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 ใช้วิชาความรู้ของของตัวเองอะความความรู้ความสามารถของตัวเองเนาะ ก็ อืม แต่ดีนะที่คุณคุณอ้อยไหวทันนะคะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ